มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูขวัญล่ากันค่ะ เย้
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนการคูณจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปของ a บวก bi นะคะ ถ้าครูมีจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi คูณอยู่กับจำนวนเชิงซ้อน c บวก di หลักการคูณทำยังไง หลักการคูณเราก็คือเอาตัวหน้าคูณตัวหน้านะคะ เอา a คูณกับ c แล้วก็ตัวหลังคูณกับตัวหลังก็คือบวก bi คูณกับบวก di นะคะ มันก็จะเป็นบวก bdi กำลัง 2 ต่อไปก็เอาไกลคูณไกลก็คือเอา a กับ di a คูณกับบวก di นะคะ ก็จะเป็นบวก adi ต่อไปก็เอาบวก bi คูณกับ c ก็จะเป็นอะไรคะ บวก bci โอเคไหมคะ บวก bci เสร็จแล้ว เราก็จัดให้มันเป็นรูปที่สวยงามนะคะ นักเรียนคะไอ้ i กำลังสองตัวนี้มันเท่ากับลบ1ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ ac บวกกับ bd คูณกับลบ1ทีนี้อีตัวนี้ adi บวกกับ bci สังเกตเห็นว่ามันจะมี i เป็นตัวร่วมใช่ไหมคะครูดึงตัวร่วมไปค่ะ ad บวกกับ bc ดึง i ออกไป มันก็จะได้ ad บวก bc คูณอยู่กับตัว i ค่ะ ทีนี้มาดูตัวนี้ลบ1คูณกับบวกตัวนี้มันก็จะเป็นลบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ ac ลบกับ bd วงเล็บ ปิดซะ เพราะว่าข้างหลังมันมีวงเล็บแล้ว ก็จัดการตัวที่มีตัวแปร i อยู่ด้วยกันก็เอามาบวกลบกันนะคะ ส่วนตัวที่ไม่มีตัว i เราก็เอามาบวกลบกัน เป็นตัวเลขธรรมดานะคะ มาบวกลบกันนักเรียนคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดูเพราะฉะนั้นครูตาครู a บวก bi ก็คูณกับ c บวก di โอเคไหมคะ ก็จะมีค่าเท่ากับมันบรรทัดมันไม่ตรงค่ะตาครูเอียงโอเคไหม มันจะเท่ากับ ac ลบ bd บวกกับ ad บวก bc คูณ i ถ้าย้อนกลับไปในรูปของคู่อันดับใช่ไหมคะ คู่อันดับ AB คูณกับคู่อันดับ CD มันก็จะได้อะไรคะ เราก็จะเอาตัวหน้ากับตัวหน้าคูณกันใช่ไหมคะ มันก็จะได้ AC แล้วขั้นด้วยเครื่องหมายลบถูกไหม แล้วก็เอาตัวหลังกับตัวหลังคูณกัน ก็จะได้ BD แล้วตามด้วยคอมมาใช่ไหมคะ ต่อไปก็เอาไกลกับไกลคูณกัน มันก็จะเป็น เป็นอะไรคะ AC ขั้นด้วยเครื่องหมายบวก แล้วก็เอา B กับ C คูณกัน มันก็จะได้บวก BC เห็นไหมคะ เหมือนกันไหม เหมือนกันเลย เครื่องหมายคอมมาเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก เอาวงเล็บออกแล้วเราก็เติมตัว i แค่นั้นเหมือนกันนะคะ มาดูตัวอย่าง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 8 การให้หาผลคูณของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ ข้อที่ 1 3บวก 2i คูณกับ1บวก 4i ใช่ไหมคะ เวลาคูณเราก็จะเอา 3 ไปคูณกับ 1 ใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถเขียน3คูณ1แบบนี้ก็ได้ แต่มันจะงงนะคะ มันจะงง เวลาใส่มีเครื่องหมายลบแล้วมันจะงง เดี๋ยวข้อแรกครูจะลองเขียนให้ดูก่อนนะคะ ต่อไปบวก 2i คูณกับบวก 4i บวก 2i คูณกับบวก 4i นะคะ ต่อไป ไกลคูณไกลก็คือ3คูณกับบวก 4i มันก็จะเป็นบวก 3คูณกับ 4i ต่อไปก็เอาอะไรคะ 2i คูณกับ i มันก็เป็นบวก มันยากตรงที่งงว่าจะเอาใส่เครื่องหมายอะไร ถ้ามีเครื่องหมายลบเข้ามาด้วยนะคะ 2i คูณกับ 1 ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วหนูก็คูณกัน3คูณ1ก็เป็น 3 แต่ถ้าเราโยงแล้วเราคูณเลยอ่ะ มันจะไม่งงนะคะ เดี๋ยวอันนี้ทำให้งงดูก่อน3คูณ1เป็น 3 บวกกับ 2i คูณกับ 4i ก็จะเป็นอะไรคะ 8i กำลัง 2 บวกกับ 3คูณกับ 4 ก็เป็น 12i ต่อไปบวกกับเท่าไหร่คะ 12 แล้วเนาะตัวนี้เนาะ 2i คูณกับ 1 ก็จะเป็นบวก 2i ต่อไปอีตัวนี้ i กำลัง 2 คือลบ1ใช่ไหมคะ ถ้าเขียนแบบละเอียดยิบมันก็จะเป็นแบบนี้ 8 คูณกับลบ1บวกกับ 12i บวกกับ 2i ก็จะเป็น 14i เห็นไหมคะ ต่อไป 8 คูณกับลบ1ก็ได้ลบ8ก็จะเป็น 3 บวกกับลบ8ไหมก็จะเป็น3ลบ8บวก 14i 3ลบ8หรือจะเขียนเป็นบวกกับลบ8แบบนี้ก็ได้3บวกลบ8ก็จะเป็นลบ5บวก 14i นักเรียนคะถ้านักเรียนโยงแล้วหลักการนะคะถ้านักเรียนโยงแล้วนักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนบรรทัดแรกก็ได้ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีเครื่องหมายที่เป็นลบขึ้นมาอีก นักเรียนจะยิ่งงงค่ะ อันนี้มันแค่บวกก็เลยพอได้ ต่อไปมาดูข้อ 2 นะคะลบ2บวก i คูณกับ3ลบ 2i ใช่ไหมคะ เวลาคูณหนูก็โยงเครื่องหมายค่ะ ไม่ใช่โยงลูกศรนะคะลบ2คูณกับ3มันก็จะเป็นอะไรคะลบ6โยงเสร็จคูณเลย ต่อไปบวก i คูณกับลบ 2i ก็จะเป็น ลบ 2i กำลัง2ต่อไป ลบ2ก็คือไกลคูณไกลลบ2คูณกับลบ 2i ก็จะเป็น บวก 4i ต่อไป i คูณกับ3ก็จะเป็นบวก 3i โอเคไหมคะ ต่อไป ตัวนี้มีค่าเท่ากับ ลบ1ถูกไหมคะลบคูณลบมันก็จะเป็นบวกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นลบ6บวก4ต่อไป 4i บวกกับ 3i ก็จะเป็น 7i ลบ6บวกกับ4ก็จะเป็น ลบ2บวก 7i โอเคไหมคะ เอาแล้วเลข4มาจากไหนโทษทีนะคะ ตัวนี้ต้องเป็น2ค่ะลบ6บวก2ก็จะเป็นลบ4โอเครีบไปนิดนึงต่อไปข้อที่3โจทย์ข้อที่3คือ5บวก 2i คูณกับลบ2บวก 3i คูณค่ะ5คูณกับลบ2ก็เป็น ลบ10ต่อไปบวก 2i คูณกับบวก 3i ก็จะเป็นบวก 6i กำลัง2ต่อไป5คูณกับบวก 3i ก็จะเป็น บวก 15i ต่อไป 2i คูณกับลบ2ก็จะเป็นบวก ที่ไหนบวกคูณลบเป็นลบนะคะก็จะเป็นลบ 4i ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวนี้ก็จะเป็นลบ1ใช่ไหมคะลบคูณบวกก็จะได้ลบเพราะฉะนั้นจะเป็นลบ10แต่กูเขียนบวกแล้วก็เขียนลบ6โอเคไหม แล้วก็บวกกับ 15i ลบกับ 4i ก็จะเป็น 11i ต่อไปลบ10บวกกับลบ6ก็จะเป็นลบ16บวกกับ 11i โอเค เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่4 2ลบ 3i คูณกับ4ลบ 5i ถ้าใครคล่องนะคะเวลานักเรียนคูณตรงนี้ 2i คูณกับบวก 3i มันจะเป็นบวก 6i กำลัง2รู้อยู่แล้วว่าเป็น i กำลัง2ก็ใส่ตรงนี้เป็นลบเลยก็ได้แล้วแต่นะคะได้หมด ต่อไป2คูณกับ4ก็เป็น8นะคะเมื่อกี้เกือบได้ ลบ 3i คูณกับลบ 5i ก็จะเป็นอะไรคะลบลบเป็นบวก3คูณ5เป็น15 15คูณกับ i กำลัง2บวกกับ2คูณกับลบ 5i ก็จะเป็น เท่าไหร่คะ ก็จะเป็น2บวก2คูณกับลบ 5i ก็จะเป็นลบ 10i ต่อไปลบ 3i คูณกับ4ก็จะเป็นลบ 12i โอเคไหมคะ ต่อไป e ตัวนี้ก็เป็นลบ1ใช่ไหมคะ ลบคูณบวกก็ได้ลบก็เป็น8บวกกับลบ15สาเหตุที่ครูไม่เขียนลบตรงนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็น8ลบ15บางคนก็จะงงอีก ครูก็เลยเขียนตรงนี้เป็นบวก แล้วอันนี้ลบ1ตัวนี้ก็ไปคูณกับ15ใช่ไหมคะ ก็เลยได้ลบ15โอเคนะคะ ลบ 10i ลบกับ 12i แปลงร่างใหม่ก็ได้ค่ะ เป็นลบ 10i บวกกับลบ 12i แต่ใครคล่องแล้วก็บวกได้เลยนะคะ8บวกกับลบ15ก็จะเป็นลบ7ลบ 10i บวกกับลบ 12i ก็จะเป็นลบ 22i โอเคไหมคะ ต่อไปข้อที่5ข้อที่5ลบ3บวกกับ 2i คูณกับลบ5ลบ 4i เราก็จะได้อะไรคะ ลบ3คูณกับลบ5เป็นบวก15ต่อไปบวกอันนี้คุณจะทำปุ๊บเลยนะบวก 2i คูณกับลบ 4i บวกคูณลบเป็นลบใช่ไหมคะ2คูณ4เป็น8 i กำลังเอาเลข8ครู i กำลัง2เป็นลบ1อ่ะเขียนไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีเพื่อนงง ต่อไปลบ3คูณกับลบ4ก็จะเป็นบวก 12i ต่อไป 2i คูณกับลบ5ก็จะเป็นลบ 10i อีตัวนี้ก็จะได้อะไรคะ15ตัวนี้เป็นลบ1ใช่ไหมคะลบลบเป็นบวกก็จะได้บวก8ต่อไป 12i ลบกับ 10i ก็จะเป็นบวก 2i 15บวก8ก็จะเป็น23บวก 2i อ้าวอันนี้คือการคูณจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปของ a บวก bi นะคะ หลักง่ายๆก็คือสรุปเอาหน้าคูณหน้าหลังคูณหลังไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้จะบวกหรือลบกันขึ้นอยู่กับเครื่องหมายโอเคไหมคะเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันเป็นบวกเครื่องหมายต่างกันคูณกันเป็นลบโอเคไหมการคูณ แล้วก็อย่าลืมด้วยว่า i กำลังสองของเรามีค่าเท่ากับลบ1นะคะอย่าลืมอย่าลืมทีนี้ให้นักเรียนดูตัวอย่างที่9นะคะกำหนดให้ z1 เท่ากับลบ1บวก 2i z2 คือ3ลบ 4i z3 คือลบ2บวก 2i มันให้หาค่าของ 2z1 บวกกับ z3 ก็แทนค่าลงไปเลยค่ะทำข้อที่1ก่อนนะคะทำข้อที่1ก่อน ทำข้อที่ 1 ข้อที่ 1 คือ 2z1 บวกกับ z3 ใช่ไหมคะ ก็ 2z1 ของเราคืออะไรคะลบ1บวก 2i บวกกับ z3 ก็คือลบ2บวก 2i อันนี้หนูก็เอาคูณเข้าไปค่ะ คูณไปทีละตัว ก็ได้2คูณกับลบ1ก็เป็นลบ2ต่อไป2คูณกับบวก 2i ก็เป็นบวก 4i แล้วก็บวกกับอะไรคะลบ2บวก 2i ใช่ไหมคะ แต่วงเล็บตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะไม่เหมือนกับเรียนมาอีกแหละลบ2บวกกับลบ2ใช่ไหมคะลบ2บวกลบ2ก็เป็นลบ4ถึงขั้นเทพแล้วนะ เราเขียนได้เลยค่ะลบ4เนาะ หลายรอบแล้ว 4i บวกกับ 2i ก็จะเป็นอะไรคะ 6i บวกกับ 6i โอเคไหมบวกกับ 6i ข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 1 จบไปเรียบร้อยตอบลบ4บวก 6i ครูละไว้1บรรทัดใช่ไหมคะครูไม่ได้เขียนการบวกว่าเลขอะไรบวกกันครูแค่โยง ต่อไปเอา z1 คูณกับ z2 ค่ะคำสั่งของโจทย์เราก็เขียนค่ะ z1 คือลบ1บวก 2i z2 ของเราคือ3ลบ 4i ใช่ไหมคะเราลบ1บวกกับ 2i ลบ1บวก 2i ค่ะ ได้อะไรเอ่ยลบ1บวก 2i ปึ๊บเอาลบ1คูณกับ3ก็จะเป็นเท่าไหร่ เป็นลบ3ต่อไป 2i คูณกับลบ 4i ก็จะเป็นลบ 8i กำลัง2ต่อไป 2i คูณกับเอาตัวไกลก่อนลบ1คูณกับลบ 4i ก็จะเป็นบวก 4i ต่อไป 2i คูณกับ3ก็จะเป็น 6i รีบไปสีลืมเปลี่ยน เป็นบวก 6i เนาะแล้ว e ตัวนี้มีค่าเท่ากับลบ1ใช่ไหมคะลบลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นลบ3บวกกับ8 4i บวกกับ 6i ก็จะเป็นบวก 10i ลบ3บวก8ก็จะเป็น5บวก 10i โอเคไหมโอเคไหมคะต่อไปข้อที่3ข้อที่3 4คูณ z 3คูณกับ z 1บวกกับ z 2เราก็แทนค่าเข้าไป4คูณ z 3 z 3ของเราคือลบ2บวก 2i แล้วก็คูณอยู่กับอะไรคะ z1 z1 ก็คือลบ1บวก 2i บวกกับ z2 ก็คือ3ลบ 4i เนาะ ปิดวงเล็บจัดรูปให้มันสวยงาม อีตัวนี้ก็คูณเลข4เข้าไป4คูณกับลบ2ก็เป็นลบ8 4คูณกับบวก 2i ก็จะเป็นบวก 8i บวก 8i คูณกันนะคะ ต่อไป อันนี้ก็เอาอะไรคะลบ1บวกกับ3ใช่ไหมคะลบ1บวก3ต่อไปบวก 2i บวกกับลบ 4i บวก 2i บวกกับลบ 4i ลบ8บวก 8i คงไว้ก่อนนะคะ จัดการข้างหลังให้เสร็จก่อนลบ1บวก3ก็จะเป็นลบ1บวก3ก็จะเป็น2บวกกับ 2i บวกกับลบ 4i ก็จะเป็นลบ 2i ถูกไหมคะ เป็นลบ 2i ทำไมมันลอยไปข้างบนอย่างนั้น แล้วก็คูณกันค่ะ คูณกันปกติ ก็คือเอาลบ8ไปคูณกับ2ก็เป็นลบ16บวก 8i คูณกับลบ 2i ก็จะเป็นลบเรียก6ของครู ลบอะไรคะ ลบ 16i กำลัง2ต่อไปลบ8คูณกับลบ 2i ก็จะเป็นบวก 16i เลขนี้ 8i คูณกับ2ก็เป็นเท่าไหร่คะ 8i คูณกับ2ก็เป็นบวก 16i โอเคไหมคะ อีตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะลบ1เนาะลบลบลบเป็นบวกก็จะได้เท่ากับลบ16บวกกับ16ตัวนี้ก็ 16i บวกกับ 16i ก็จะเป็น 32i ตัวนี้ลบ16บวก16ก็เป็น0เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบ 32i โอเคไหมคะ ตอบ 32i จบเรื่องของการคูณมาดูแบบฝึกหัดค่ะไม่เป็นไร แบบฝึกหัดมีแค่4ข้อค่ะนักเรียนลองทำดูนะลองทำดูลองทำดูไปทำเป็นการบ้านโอเค ใครดูคลิปแล้วทำเป็นการบ้าน สำหรับคลิปนี้ครูข้อก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันในคลิปเรื่องของสมบัติเชิงพีชคณิตของจำนวนเชิงซ้อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เย้